มื้อนี้เฮ็ดข้าวขาหมูค่ะทุกคน จะบอกว่า อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยมากนางรอตุ๋นไปอีกเอ่อ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะชั่วโมงครึ่งค่ะ ชั่วโมงครึ่ง น่ากินมาก แล้วก็อร่อยสุดๆเลย นี่นางใส่เห็ดหอมนะคะทุกคน นางใส่เห็ดหอม มันอยู่ข้างล่าง โอ้ มาเด้อจะมากินข้าวนำนาง เดี๋ยวรอตุ๋นไปอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ นะคะทุกคน มื้อนี้นางไปซื้อของกับแม่ย่ามานะจ๊ะเนาะนางได้กุ้ง lobster มาสามตัวจ้ะทุกคน แกะถุงโอ้ มัด แต่ว่าเขาจะเฮ็ดสุกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนางแกะให้เบิ่ง นะจ้ะเขาเจ้าก็จะห่อมาจั่งซี้เนาะจ้ะ ห่อพันใส่ถุงมา อ่านี่ค่ะทุกคน ตัวหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ตัวละยี่สิบ ตัวนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปอนด์เนาะจ้ะ ก็สิใส่ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามักแต่กล้ามมันนี่แหละจ้ะ กล้ามใหญ่ดี กล้ามเป็นมัดๆว่าซั่นนะ นี่จ้ะมื้อนี้จะเฮ็ดกุ้ง lobster อบชีส ซอสชีสให้สู่แม่ย่ากินเนาะจ้ะ จ้ะนางไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อจ้ามื้อนี้เอากุ้งมาฝาก แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยเอาเอาจักหน่อย นี่เด้อจ้า อันนี้ก็ได้มาสามตัวเนาะจ้า ได้มาสามตัว ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ราคาบ่ส่ำกันดอกจ้าทุกคน ราคาไม่เท่ากันเนาะเบิ่งกล้ามเขางามงามจ้าทุกคน กล้ามนี่งามแท้ นี่เนาะจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อจ้า มากินข้าวนำนางเด้อจ้าทุกคน
These beautiful.
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะ อีกถาดหนึ่งนะคะทุกคน อบเป็ดค่ะทุกคน ดูอุตส่าห์เสียบก้นมันแล้วนะ ปิดก้นอย่างนี้นะ ตูดรั่วค่ะทุกคน ตูดเป็ดรั่ว โอ้ยเสียดายจริง แต่ก็ยังมีเหลือน้ำซอสอยู่นะ อยู่ข้างในอ่ะ น้ำพวกเครื่องปรุงเนาะ ที่นางจะเอามาทำน้ำจิ้มนะ น้ำราด น้ำ น้ำราด เป็ดนะคะ สีกำลังสวยค่ะทุกคน เสียดายอ่ะ ตูดเป็ด <laughs> อุตส่าห์เอาไม้นะ เอาไม้ เสียบตูดเป็ดไว้นะคะทุกคน แต่เป็ดอยู่ต่างประเทศเนี่ย ตูดใหญ่มาก ดูสิ ผ่าซะจนแบบไอ้นี่เลยนะ จนแบบว่า ตูดมันมันเปิดเยอะอะค่ะทุกคนมันก็เลยแบบว่า ปิดยากหน่อยนึงเนาะมันไม่เหมือนของที่ไทยเราเนาะนี่นะคะไม่เป็นไรค่ะ มันก็ยังมีน้ำจิ้มอยู่เนาะมันยังมีน้ำพวกเครื่องปรุงพวกเครื่องเทศอยู่ข้างใน เดี๋ยวนางเอามาทำน้ำน้ำจิ้มนะน้ำน้ำราดนะคะทุกคน แซ่บๆกันค่ะทุกคน รออีกสักยี่สิบห้านาที <laughs> เป็ดย่างหนูทำไมมันขี้เหร่อย่างนี้คะเนี่ยวันนี้ โอ้ย ถ่ายจากหน้าเตานะคะโอ้ใกล้สุกแล้วค่ะทุกคน เหลือให้มันสีสวยกว่านี้นิดนึงเนาะอืม กินสามคนนะคะ กับแม่ย่าเนาะวันนี้ทำเป็ดย่างนะคะ เป็ดอบเนาะมันก็เหมือนอบนั่นแหละ เป็ด เป็ดอบนะคะ แต่ก็จะทำให้ทำผักเนาะพวกมันฝรั่งพวกบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่าเป็นผักอ่าอบเนาะแล้วก็แต่ของนางกับมาตินก็จะกินแบบเป็นแพนเค้กนะคะทุกคนกับ hoisin sauce นะ วันนี้นางก็จะทำเอาเครื่องข้างในนะมาทำเป็นน้ำราดนะคะเป็นทำมาทำเป็นน้ำราดแล้วก็ทำเป็นซอส hoisin sauce นะคะ แล้วก็จะเป็นแล้วก็นางก็ซื้อน้ำอันนั้นมันเข้ามาด้วยนะ น้ำน้ำสำเร็จรูปเขามานะ แล้วก็นางก็จะทำน้ำราดของนางเองด้วย เพราะว่ามาตินชอบนะคะโอ้วันนี้มากินข้าวกับแม่ย่านะคะมาริมทะเล
Smell mad.
Yes, smell.